มีถั่วก็โอเคนะมันมัน
โอ้ยรู้เลยว่าแซ่บอร่อยอ่ะ
ยังยัง
อร่อยไหมคะ เฮ้ยสองเลยเหรอ
ที่สุด
อะไรสอง
แบบใส่ถั่ว
ชุดเดียวเนี่ยแต่มันแบ่งออกมาเป็นสองใช่
ทำไมเยอะจังอ่ะ
ต้องเคยซื้อมาน้อยไหมล่ะ
มีความสุขไหมคะ
happy มาก
กะทิฉ่ำมาก
ขอบคุณ
คุณต้อ
คุณต้อค่ะ
ต้อไหนคะหญิงต้อ
หญิงต้อวัชโรบล
ต้อ
สาธิโรธ
สาธิโรจน์
นามสกุล
ดัจจรินี
แต่ทีนี้ก็กินทั้งวันเลย
เร็ว
นี่วันนี้ไม่กินข้าวเย็นอีกแล้วเนี่ยทำให้ไม่อยากข้าวเย็นที่นี่เลยอะ
แต่จะไม่มี
ไม่เอาหรอลูกมันไม่อยากกินอ่ะ ลูกมันบอกว่าแม่อิ่มแล้ว
อืม ลูกโกหกเลยละ
หลังจากที่ทำงานนะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
หลังจากที่ทำงาน
หญิงต้อก็ซื้อ ข้าวเหนียวมะม่วง
รอลุกนี่ไง แม่หนูกินแบบแม่
กินมาอันนี้ไม่ถั่ว
ข้าวเหนียวมะม่วง
ฟินมาก
เมื่อกี้นี่ในถุงมีชื่อไหมไม่มีใช่ไหม
ทำไมคนไม่ชอบกินถั่ว
ใส่แมสมันก็เลยพูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
พี่กิ๊กมุ้ย
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่กิ๊กนี่กินชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้นี่ดู วิธีการกินข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ
ก็อันนี้มีถั่วกินอันมี
เราไม่ค่อยชอบมีถั่ว
เอ้า
กินแบบให้อร่อย
กินเลยกินเลย นุ่นหันไปมองยังเหลืออีกสองชุดนุ่น
ขอบพระคุณหญิงต้อมากๆนะคะ
ไม่อร่อยเลยอ่ะ
เป็นห่วง
ไม่อร่อยเหรอ
อืม
กลัวพวกเราแบบว่า
จริงไหม
กิ๊ก
กลัวพวกเรา
กิ๊กกิ๊กเจริญอาหารมากบอกเลยช่วงเนี้ย
อะไรนะ
เขาเป็นเมนเขาเป็นเมน
อืม
เป็นเมนลูกเป็นเมนแล้วก็ลูกอยากกินด้วย
ใช่ลูกอยากกินมากเลยเนี่ยดิ้นใหญ่เลยอ่ะ ไม่อร่อยเลยอ่ะ
เราเลี้ยงกุมารไว้ปะเนี่ย
อืม
เลี้ยงกุมาร
เลี้ยงกูนี่แหละไม่ใช่กูมาร
ไม่เหรอหิวเหรอ เนาะ
อร่อยมากต้อ
คนไทยก็อร่อยเนาะยังไม่ได้กินแต่ก็อร่อยได้เนาะ
หุยเขายังไม่ได้กินเลยอ่ะ
นู่นอันนู้น
นั่นไงยังเหลืออีกจาน
เดี๋ยวสาธิตสาธิต
หนูจะกินหมดแล้วแม่หมดแต่สาธิตนะ
ไม่ไม่
ฟินเนาะ
อืมอร่อยอะไรอย่างนี้ก็ไม่รู้ว่า
อิ่มแน่นอนอ่ะเอ้ยอิ่มเอออิ่มแน่เพราะก็ข้าวเย็นไม่กินแล้วเนี่ย
แม่แม่มากิน
เดี๋ยวเย็นเดี๋ยวเดี๋ยว
มะม่วงเขาเลิศข้าวเหนียวเขาเลิศเนอะ แบบแบบต้องกินอย่างนี้นะ
อ๋อสาธิตวิธี รสชาติเป็นยังไงคะ
อืม
อืม
ฉ่ำกุ้ง
อืม
โอ้ยอย่าแย่งดิ
หอมหวานมัน สายป่านอร่อยค่ะ
อะไรนะ
เอาไป
อร่อยแม่อร่อยรู้
เฮ้ยฉันไม่ได้กินแล้วหมดแล้วเนี่ย
แม่กินอันนี้
เดี๋ยว
แม่กินอันนี้คือ
สวัสดีค่ะ
อีกหนึ่งจานนะคะ ห้ามมาจานนี้เด้อ
ห้ามลามมานะสองคน
ห้ามลามเลยนะ
เอ้า
อันนี้เขากินแบบผู้ดีนะเนี่ย
เขากินจานละสองคน
นี่พี่กิ๊ก
อ๋อเขากินแบบผู้ดี
ซื้อไหนไหม
อ๋ออ๋ออ๋อดูก่อน
ไม่เอา
อือหืออย่าดัด
แม่
นางเป็นชาวดัชนะ คนซื้อมาดีใจได้เห็นกินอีกแล้ว
โหมีความสุขจริงๆเลยเนาะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เขา
ชัดเจนมาก
เขาไม่ให้กินเนื้อ
เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้
เขาไม่ให้กินเนื้อก็ต้องกินเนื้อ
ตำกุ้งสดห้าชุด
ต้องก็ชนะ
เอาแม่เอา